อัปเดตล่าสุดเราชนะกลุ่มพิเศษ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เช็คผลคัดกรองก่อนรับเงิน 7,000 บาท ตรวจสอบอัปเดตความคืบหน้าการแจกเงินเราชนะกลุ่มพิเศษ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เช็คผลคัดกรองก่อนรับเงิน 7,000 บาท สวัสดีครับพบกับช่อง The New Post Channel เหมือนเดิมนะครับ The New Post Channel ของเราก็เป็นช่องข่าวสารเพื่อปากท้องพี่น้องนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ติดตามข่าวนะครับเราก็จะสรุปข่าวสารที่จำเป็นที่สำคัญสำหรับท่านนะครับกรุณากด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The New Post Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ติดตามตรวจสอบการอัปเดตความคืบหน้ามาตรการแจกเงินเราชนะกรณีกลุ่มพิเศษและกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เช็คผลคัดกรองก่อนรับเงิน 7,000 บาทซึ่งล่าสุดประกาศผลการคัดกรองคุณสมบัติสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มพิเศษ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการประกาศผลการคัดกรองคุณสมบัติประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะไว้ระหว่างวันที่ 8 ถึง 26 มีนาคม 2564 นั้น ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะในช่วงเวลาดังกล่าวสามารถตรวจสอบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2564 เป็นต้นมา ทางเว็บไซต์ www.raochana.com หรือ call center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนหมายเลข 02-2111-1122 โดยผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะได้รับการโอนเงินจำนวน 7,000 บาทและสามารถใช้จ่ายวงเงิน 7,000 บาทผ่านบัตรประชาชนแบบอเนกประสงค์สมาร์ทการ์ดได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2564 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 นี้นอกจากนี้โฆษกกระทรวงการคลังได้เน้นย้ำว่าสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงผู้สูงอายุผู้พิการทุพพลภาพผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้และจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึง 9 เมษายน 2564 จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2564 เป็นต้นไป โดยผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ จะได้รับการโอนเงินจำนวน 7,000 บาท และสามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน แบบอเนกประสงค์ที่มีสมาร์ทการ์ดได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2564 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 สรุปนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับที่ไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 26 มีนาคม 2564 นะครับ ตอนนี้ก็ผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ ว่าท่านได้รับเงิน 7,000 บาทหรือไม่นะครับ โดยมี 2 ช่องทางครับ ช่องทางแรกก็คือ www.raochana.com หรือ call center ของธนาคารกรุงไทยนะครับ 021111122 นะครับ call center ธนาคารกรุงไทยก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าท่านสะดวกก็โทรประมาณตอนดึกๆเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเขาก็เปิดนะครับ จะได้รับบริการที่รวดเร็วนะครับ หรือเข้าไปที่ www.raochana.com ก็ได้นะครับ ส่วนผู้ที่เดินทางไปลงทะเบียนไม่ได้นะครับ คือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับ คือผู้สูงอายุผู้พิการทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้ครับ ก็มีหน่วยบริการลงทะเบียนเคลื่อนที่ไปลงทะเบียนให้ที่บ้านนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 9 เมษายนครับ ก็อีก 2 วันนะครับ ก็จะครบกำหนดนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ ก็จะประกาศผลวันที่ 28 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนะครับ โดยเงินก็จะโอนเข้ารอบเดียวเหมือนกันนะครับ 7,000 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ดนะครับ เป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่ครับ ที่มีชิปเซตอยู่ด้านหลังบัตรประชาชนนะครับ ก็จะใช้ได้เหมือนกันครับ ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคม 2564 เหมือนกันนะครับก็เข้าไปตรวจสอบเข้าไปตรวจเช็ครายชื่อของท่านได้นะครับ 2 ช่องทางนะครับ ก็ขอให้ได้รับเงินมาใช้จ่ายกันภายในครอบครัวนะครับ 7,000 บาทก็เป็นเงินที่เยอะนะครับ ก็บรรเทาความเดือดร้อนได้นะครับ The New Post Channel ของเราก็เป็นช่องข่าวสารเพื่อปากท้องพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ เราก็จะสรุปข่าวสารที่จำเป็นที่สำคัญสำหรับท่านนะครับกรุณากด Subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The New Post Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ